ยะโอยะโอ
ไอ้เลยโอ
เดี๋ยว
เค
ตายมึงตาย
ไอ้ยังไม่ถึงนอน
อ้าวโดน ย่า ไรเดอร์คิก
ไอ้ยังนึกว่าจะไม่โดนแล้วจะกินพอดี
รอดไปมึง ไปรัดบีรัดบี เต้นไหม
เล่นเหรอ
เออเกมเต้น
เดี๋ยวกูถ่ายให้มึงเต้นเลย
ได้ได้แต่แม่งมีแต่เพลงเกาหลีอ่ะ ไม่มีเพลงการ์ตูนอ้าวเหรอ
ก็มี แต่เพลงการ์ตูนไม่แน่ใจหรอ
เพลงการ์ตูนไม่น่ามี
เมื่อไหร่จะมาวะ
ไอโอ เอ้ย เดี๋ยวกูไปเล่นตู้แท็กดีกว่า
ตัวเดียว
เออ มันเปลี่ยน
ไม่เล่นเลยก็ได้
ไม่กูถ่ายมึงดีกว่า
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ไม่เอากูจะถ่ายมึงเล่น สนุกดี ถ้าอย่าลิลลี่
ไอ้อ้วน
เฉีย
ในเกม ลิลลี่ไม่สมองเลย
ภาพสวยอ่ะ เตมันเตมาไม่โดน เออเฮียแรง อีกทีดิ โอ้โห โอ้โห แรงจังวะ
เอาจำไม่ได้หรอกกูเล่นนึกตัวแค่ตัวเดียว
เตะเอาเตะเอาเนี่ยไอ้ชิบหาย เอองัด โอ้โหมีเกียว เตะ เออ ยังไม่ยากยังไม่ยาก
วันนี้กูชนะแม่มาแล้วนะบอกไง
ก็ตัวมึงเตะเร็วชิบหายอ่ะ ฮอกแหลง
กระทืบหัว อีพีชัก
บอลังเหรอ เทควันโด
เนื้อเนื้อ
ไง
เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อ
ทำไมอ่ะ เออไม่ได้ลุก
ไม่ต้องยืน
เชี่ยแม่ง เออเออเอาเลยฮอกลังเออเออ ตายมึง ทำไมบอทมันเดินเข้าไปให้เตะวะ
บอกไปยืนเฉยมัน
เออเออเออย่อย่อ เออ มึงง่ายเกินไปเปล่าวะ
ตัวเดียว
ง่ายเกิน
มึงจะได้รู้ไงถ้าเกิดคุณแค่คนเดียว
ก็เจ๋
ไม่อยากได้ฉากเนี้ยจะสู้ในวงปีอะ
มันเลือกได้ไหม ได้นี่แต่ว่ามันไม่มีพระพุทธรูปพัง
ไม่ถึงในศาสตร์เนี้ยยังไม่ได้เฮียเนี่ยกูเบื่อละ
เบื่อลุงแล้วเหรอ มันเป็นด่านบังคับไม่ใช่เหรอยังไงก็ต้องเจอลุง
ก็มึงก็ไปโผล่ด่านอื่นก็ได้ดิ
ฆ่ามัน
เดี๋ยวจะเตะลุงให้เหลือดีเลยแบบ
เอาคืนไง ตาก่อนๆนี่อ่อนให้เล่นตัวอื่น เออเออ เออเออลุงเอาอีกเอาอีกลุง เอาอีกลุงเออ เตะตัดลุง โอ้โหโอ้นั่นแหละลุง ลุงเออเออล่างลุงล่างล่างลุง เออกระทืบซ้ำลุง เออเอาอีกลุงเออกระทืบ ล่างล่างลุงล่าง เออโห เกือบแล้วเกือบแล้ว
มาเหรอ
ลุงกู
ไม่รอดิ
เอาเลยลุง อย่าไปยอมลุงตามซ้ำดิซ้ำลุงเออ
โอเคมาแล้วเออมา
เออนั่นแหละ เอาอีกลุงเอ้ยไม่โดน
ลงมาลงมา
ลุงเตะตัดเตะตัดลุง
ลงมา
เออเออกระทืบลุงกระทืบ
แม่ แม่มาลง
กาดลุงกาดกาดโอ้ กา จบแล้วลุงกู
เป็นไงลุงโหดไหม
โหดนะโหดนะ ลดเลือดมึงเกือบตายเลยแต่ว่า
ไม่ ปล่อย
อ๋อปล่อยเอาท่า
เออ
เยส
แล้วกูก็รอส่งอ่ะอยู่นะตอนไหนตับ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 
เยส
แล้วก็เดือดสิ
เอาให้ลุงนี่ว่ะ เอาใหม่ดิแม่ต้องแก้มือ
ตัวเนี้ยกระโดดเตะแม่เลยตอนที่แม่กำลังตีอากาศอ่ะ
มันโดดตีลังกาได้ไงจ้าก็ถึง
ไอ้ที่มันเนี้ยปุ๊บปุ๊บไอ้ที่ไปท่า เตะแม่ลงแล้ว
แม่แก้มือให้หน่อย
ไม่อยากเข้าฉากแม่เพราะฉากแม่เป็นคนสวย
แม่ต้องล้างแค้น จากแม่สวยพังสองสามรอบ แต่กูชอบไอ้ที่แม่งพังกำแพงได้สามชั้นน่ะ
เหลือเวลาอีกสิบนาทีกูต้องไป
ไปแล้ว ลุยเลยแม่แม่สู้มัน เออแม่นั่นแหละ เตะตัดแม่เออเออเสยซ้ำ
แม่เก่งแม่เก่งใช้มึงเก่งใช้ตีแบบไหน
การซ้ำซ้ำเออนั่นแหละ เตะตัดเออ แม่ยับยับอันตีเลยแม่ เออ อันตีแม่อันตี เออ แดดลบแม่กันเออ เออ
เขาจบท่าสวยสำหรับสองตัวนี้
สองตาติดเลย
สามตาแล้ว
สามตา เอาสี่ตาติดดิ
ยากไหวเฮียแม่อัดนี้
แม่ล่างสอง
แม่ร่างสองอัดยากที่ไหวเลยจะมีการการไอ้เฮียชอบสอยอ่ะ
ท่าเลเซอร์ก็มี
แต่จำไม่ได้ท่าก็กระโดดมาค่ายไงจำไม่ได้ ไม่งั้นกูกระโดดต่อยแม่ลงมาแล้วเนี่ยกูบอกเลย
กระโดดเตะแม่
จำที่อยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน
เอาเลยแม่ บินแม่บินบินโอ้โหโอ้
ไม่ต้องบินหรอกมึงไม่ต้องบิน จะไปละ
บินแม่เออนั่นแหละ เออเออ
โอ้ยเหี้ย
เอาอีกแม่บินอีกเอ้ยเลเซอร์โอ้ย
เอ้ยปล่อยแม่ลงจากอากาศเลย
เตะตัดแม่เอ้ยโอ้โห
เคาน์เตอร์รู้จักไหมแม่
โอ้โหงัดงัดเออเออ
แม่รู้จักเคาน์เตอร์ไหม
แม่บินแม่บินโอ้ย double double
เอาแม่ โอ้ยแม่ แม่
อ้าวลังเลลังเล
แม่มาแม่มา
ใครเข้าใครเข้า
แม่มาแม่มา
เออโอ้โหติดเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยเออเลเซอร์เอสเด
ทำไมไม่มีฉากแรกนะพี่เจ ไอ้เหี้ย
มึงจะใช้เออฟิต อะไรแป๊บๆวะ
โอ้ยเฮียมีสามมีสองที่ติดเหรอ
อ๋อ เอาเลยแม่แม่เออเออเสือกบเออ
โอ้ยเฮียเสือ
เออ perfect สวย
ไอ้เฮียแม่มีสองตัวแม่ไม่ได้กินอีกเลย
เฮียแม่ชนะสองตาติด อ่า
ทำไมตาไม่